นี่คือบ้านโมเดิร์นที่เรียบหรูที่สุดในปี 2024 แชร์มากกว่า 200 ครั้ง ผมกำลังพูดถึงแบบบ้านหลังนี้ครับ P2009 แบบบ้านโมเดิร์นเรียบหรูวินเทจพื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ งบก่อสร้าง 2 ล้านบาท ถ้ามองด้านหน้านะครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่าบ้านหลังนี้มีความกว้างมากครับ มีหน้ากว้างถึง 16 เมตรครับ การตกแต่งผนังภายนอกนะครับ เป็นการตกแต่งผนังด้วยไม้ครับ การตกแต่งผนังแบบนี้นะครับ จะคล้ายๆ การตกแต่งผนังแบบ porched นะครับ ตัวพื้นบริเวณเฉลียงของตัวอาคารนะครับ ใช้รูปแบบการตกแต่งเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ รวมถึงนะครับฝ้าภายนอกของบ้านหลังนี้นะครับ ก็ออกแบบให้เป็นฝ้าระแนงไม้เหมือนกัน ระดับเพดานฝ้าของห้องรับแขกค่อนข้างสูงนะครับ ด้านบนนะครับมีกระจกสำหรับช่วยเพิ่มแสง มี courtyard กลางบ้าน สามารถปลูกต้นไม้เพื่อให้ความร่มเย็นกับตัวบ้านได้ การจัดแปลนของบ้านหลังนี้นะครับจะจัดห้องนอนนะครับเข้าตามมุมบ้านนะครับ เพื่อให้มีหน้าต่างทั้ง 2 ทิศ ความกว้างของห้องนะครับอยู่ที่4เมตร50เซนติเมตรส่วนความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร ส่วนห้องนอน master bedroom ความลึกของห้องก็จะอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ ถ้าสังเกตดีๆหลังนี้นะครับในแปลนจัดไว้จะไม่มีห้องครัวเพราะบ้านหลังนี้จะเป็นบ้าน master หลัก และทางเจ้าของบ้านได้ทำห้องครัวเป็นอาคารรองไว้อีกหนึ่งอาคารอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องใช้สินเชื่อธนาคารในการก่อสร้างนะครับจะต้องใช้เงินผ่อนธนาคารอยู่ที่เดือนละประมาณ 14,000 บาทด้วยกัน และที่สำคัญครับ ถ้าเกิดคุณมีไอเดียอยากออกแบบบ้านชอบสไตล์ไหน บอกผมแล้วผมดูแลให้ครับ ทักหาผมเลยครับ ช่างหนึ่งโกดังแบบบ้าน